เห็นพ่อบอกว่า อยากจะแนะนำเพื่อนชาวพุทธ ในขั้นต้นๆ ให้เชื่อแล้วร้องอ๋อ อย่างนี้นี่เอง พ่อจะแนะนำอะไรคะ
ขณะนี้ผู้พูดกำลังมีความปลื้มใจนะ ที่จะได้แนะนำเพื่อนชาวพุทธ พิจารณาทันทีมีความปลื้มใจไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ สิ่งที่ใครจะขอแนะนำเพื่อนชาวพุทธก็คือว่า เราไม่รู้เลยนะว่า คำสอนที่ถูกต้องของพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยเป็นอย่างไรกันแน่ เราก็ปฏิบัติตามสำนักนั้นสำนักนี้มามากมายเลย นะนี่คือผู้พูดเองต้องการจะมาเล่าประสบการณ์นะ ตั้งแต่อายุสี่สิบเนี่ยนะ เอ่อคือในสนามรบเนี่ยนะ บูรพาพยัคฆ์เนี่ยขอโทษเถอะไม่ใช่มาคุยนะ โอ้โหโหดร้ายมากยิงกันแทงกัน ติดดาบตะลุมบอล ชักมีดเดินป่าฟาดฟันกันนะอันนี้เห็นมากับตานะสลดใจมากนะโอ้โหเรานี่นะไม่ควรเลือกอาชีพทหารเลยเราก็ มาเข้าโรงเรียนนายร้อยตามเพื่อนเขาไปยังไม่รู้เลยว่าไอ้โรงเรียนนายร้อยนั้นมันอยู่ที่ไหน ไปสอบแล้วเผอิญได้มาได้เป็นทหารเนี่ยโอ้โหรบราฆ่าฟันกันแหมรู้อย่างนี้กูไม่มาเป็นก็ดีเห็นลูกน้องเนี่ยตายต่อหน้าแล้วโอ้โห ถูกกระสุนปืนใหญ่มั่ง ถูกอาก้าถูกโอ้โห ตอนเป็นทหาร ผลล่มมาอีกทหารพรานเอา ลาดตระเวนนำเหยียบกับระเบิดขาขาดปะโถเอ้ยน่าสงสารเนี่ยทีนี้เราก็อยากจะเตือนเพื่อนชาวพุทธเพราะว่าผู้ผู้พูดเนี่ย ไปศึกษามามากเลยอายุสี่สิบถึงหกสิบ ขอบอกตรงๆไม่ใช่ข้อปฏิบัติที่ถูกต้อง เพราะว่าไม่มีในพระไตรปิฎกที่พระผู้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสอนอย่างนั้นและพระองค์ตรัสในมหาปเทสสูตรเนี่ยนี่พระองค์ตรัสนะพระองค์ตรัสพระพุทธเจ้าตรัส ฟังจากใครแล้วมาเทียบในให้มาเทียบในพระสูตรสอบสวนในพระวินัยคือในพระไตรปิฎกถ้าเทียบไม่ได้ เธอทั้งหลายพึงทิ้งคำนี้เสียทีเดียวนี่เราก็ต้องทิ้ง แล้วทุกคนก็จะอ้างว่าไอ้ข้อปฏิบัติที่มันนำมาบอกกล่าวเล่าเสร็จกันเนี่ยที่มาสอนกุลบุตรเนี่ย เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าคือพูดง่ายๆคือเอามาจาก กองข้าวเปลือกเดียวกัน นะ พระพระอุตระนะพระอุตระเนี่ยท่านมาสอนธรรมะญาติโยมในสมัยพุทธกาลเนี่ยแล้วญาติโยมในสมัยพุทธกาลก็ถามว่าที่ท่านสอนพวกกับผมเนี่ย ท่านพูดเอาเองหรือว่าเอาเอามาจากไหนท่านก็บอกว่าเอามาจากกองข้าวเปลือกเดียวกันคือคำตรัสสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเมื่อสองสามวันนี้มีการปลอมข้าวหอมมะลิ เราไม่บอกว่าที่ไหนอะนะมีการปลอมข้าวหอมมะลิอะ ข้าวหอมมะลิปลอมมันก็คือข้าวปลอมไม่ใช่ข้าวหอมมะลิจริงของประเทศไทยเนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะแนะนำเพื่อนชาวพุทธก็คือว่า ขอให้ท่านเนี่ยนะเสียสละเวลาไปที่ห้องสมุดขอถ่ายเอกสาร เอาเพียงพระสูตรเดียวเนี่ยมหาสติปัฏฐานสูตรพร้อมอรรถกถานี่ขอความกรุณา ดูรูปไปด้วยนะครับดูรูปนี่นี่คือ มหาสติปัฏฐานสูตรเนี่ยนะของผู้ ของของผู้พูดเนี่ย ขีดจนเปลอะไปหมดจดเพิ่มเติมโอ้โหมากมายเลยอะ เพราะว่าถ้าเราเชี่ยวชาญ พระสูตรนี้นะเราอ่านยี่สิบสามสิบเที่ยวขีดไว้เลยเราไปขอซื้อ พระไตรปิฎกภาษาไทยฉบับมหามกุฏเนี่ยที่มหามกุฏ ราชวิทยาลัยนะที่บางลำพูเขามีร้านขายหนังสือขอซื้อเล่มเดียวท่านก็ขาย เนี่ยขอซื้อมหา สติปัฏฐานสูตรเนี่ยอยู่ในเล่มสิบสี่เล่มสิบสี่หน้าสองศูนย์เก้าเนี่ย แล้วเราพร้อมอรรถกถาเรามาอ่านทักยี่สิบสามสิบเที่ยวแล้วขีดไว้โอ้โห ทีนี้เราก็จะเนี่ยอย่างที่ กับผม ได้ได้บอก ท่านผู้ฟังว่า ท่านผู้ฟังจะร้องว่าโอ้ อย่างนี้นี่เอง คำสอนที่ถูกต้อง คำ คำสอนที่ไม่ผิดพลาดแม้เท่าปลายขนทรายแล้วปฏิบัติตามนั้น จะต้องถึงที่หมายคือหมายความว่าเราเดินเนี่ยนะ เดินนับไม้หมอนไปเนี่ยเข้าว่าเดินไป ทางภาคเหนือเนี่ยนะหัวลำโพงจากหัวลำโพงไปเนี่ยบางซื่อ อยุธยา โอ้ไปนี่โอ้ นครสวรรค์เนี่ยถูกแล้ว นี่นี่ออกจากหัวลำโพงเนี่ยเอ๊ะไปเนี่ยเอ๊ะเอ๊ะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเว้ย เอ๊ะตลิ่งชัน เอ้ยนครปฐม ราชบุรีเพชรบุรี หัวหินประจวบปะโทนี่มันผิดทางแล้ว เราอย่าไป ปฏิบัติผิดอย่าปฏิบัติเสียดีกว่านี่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัส ในพระไตรปิฎกภาษาไทยเล่มสามสิบสาม ปฏิบัติในธรรมวินัยที่กล่าวไว้ชั่วอย่าปฏิบัติดีกว่า อังคุตตรนิกายเอกนิบาต ภาษาไทยฉบับมหามกุฏเล่มที่สามสิบสามทีนี้ มาอ่านอ่านเนี่ยมหาสติปัฏฐานสูตร พร้อมอรรถกถา นะ ท่านจะได้รับ ผลมากมายเลยนะเพราะนั้นนะผมจึงบอกว่า น่าจะมีน่าจะมีการ พิมพ์ มหาสติปัฏฐานสูตรพร้อมอรรถกถาเนี่ย วางไว้หัวเตียงโล ห้องนอนในโรงแรมทุกแห่งในเมืองไทยเพราะชาวพุทธเขา มีความทุกข์เนี่ยนะทีนี้ประโยชน์เพื่ออะไรความทุกข์เนี่ยเขาจะเห็นเลยหน้าสองศูนย์เก้าเนี่ยใช่ไหมสองศูนย์เก้าเนี่ย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายทางนี้เป็นที่ไปอันเอกเพื่อความหมดจดวิเศษของสัตว์ทั้งหลายเพื่อก้าวล่วงซึ่งความโศกและความล่ำไรเสียโอ้ถ้าเขามีทุกโศกไม่มีที่จะไปฆ่าตัวตายอ่ะเขาอ่านนี่อ๋อแล้วพิจารณารูปนามตามที่พระพุทธเจ้าตรัสตัวเราไม่มีแม้ชั่วขณะขณะแล้วเราจะไปฆ่าตัวตายอะไรอ่ะเราเจริญสติปัฏฐานที่ถูกต้อง ตามพระพุทธเจ้าตรัสใช่ไหมเนี่ยเนี่ยนี่คือตัวอย่างเนี่ยแล้ว เอ่อ แค่เจริญสติปัฏฐานเนี่ยนะ ผลพลอยได้นี่มากมายเลยอันนี้อยู่ในพระไตรปิฎกภาษาไทยเล่มที่ยี่สิบสี่มหามกุฏเล่มที่ยี่สิบสี่หน้าสี่แปดศูนย์เนี่ย ผลพลอยได้มีถึงหกอย่างเคยกล่าวมาแล้วขอย้ำอีกครั้งหนึ่งคืออายุยืนไม่มีโรควรรณะงามไม่ต้องไปผ่าตัดอะไรทั้งสิ้นสอง เมื่อสองวันนี้ในทีวีก็มี ไปผ่าตัดอะไรเสริมเขาเรียกอะไรนะทำอึมอึมอะไรก็ไม่รู้นะตาย <laughs> อึมก็ทรงอกของผู้หญิงอ่ะเนี่ยเนี่ย อายุยืนไม่มีโรควรรณะงามเกิดในสวรรค์แล้วก็ถ้าเกิดในมนุษย์โลกนี้ก็เกิดในตระกูลสูงซึ่งรวย และมีความยินดีอันโอฬารอย่างใดก็ได้สิ่งนั้นคือความไม่ประมาทนี่ไงถ้าเพื่อนชาวพุทธนะนะ อ่านสติปัฏฐานสูตรเนี่ยแล้วปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะ จะไม่ไปขูดหาตัวเลขอะไรเลยเพราะว่าผลพลอยได้จากการเจริญสติปัฏฐานพิจารณารูปนามเนี่ย ร่ำรวยเช่นนางวิสาขามหาอุบาสิกาหรืออนาถบิณฑิกะเศรษฐีร่ำรวยมากเป็นต้น